ดูแท่งเทียนเพียงแค่ 3 แท่ง และเข้าเทรดได้ทันที จะสามารถทำกำไรได้อย่างไร ดูให้จบคลิปนี้นะครับ มีคำตอบแน่นอน สวัสดีครับ ผมเป็นธวัฒน์จาก Sharingtrade School นะครับ วันนี้มาพบกับ EP ที่ 193 นะครับ ในคลังระบบเทรด เรามีนัดกันทุกวันศุกร์นะครับ วันนี้ผมมาสอน pattern นะครับ การดูแท่งเทียนที่โคตรง่ายเลยนะครับ เหมาะกับมือใหม่ หรือว่ากลางเก่ากลางใหม่ก็ตามที่ยังไม่มีระบบ แล้วต้องการ set up การเทรด การดูแท่งเทียนจำนวนเพียงแค่ 3 แท่งเท่านั้นเองนะครับ 1 2 3 ถ้าเกิดว่าคุณสามารถที่จะแยกสีของแท่งเทียนออก คุณก็สามารถที่จะเทรดเทคนิคนี้ได้อย่างแน่นอนนะครับ โดยผมมีบททดสอบนะครับ การ back test ให้ดูย้อนหลัง 1 ปีผ่านสบายๆนะครับ ในปี 2022 ที่ผ่านมา ในคู่เงิน AU Time Frame 4 ชั่วโมงครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใน EP ถัดไปนะฮะ และถ้าเกิดว่าต้องการคลิปวิดีโอเทคนิคฟรีนะครับ ไม่ว่าจะเป็น forex ทองคำหรือว่า cryptocurrency นะครับ อย่าลืมแอดไลน์ sharingtrade school เข้ามานะครับ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ผมจะส่งวิดีโอความรู้ให้กับคุณ มาถึง part สำคัญนะครับ ผมจะขออนุญาตอธิบายนะครับ หน้าตาของตัว pattern แท่งเทียน การดู 3 แท่งนะฮะ หรือว่าเป็น pattern ที่เรียกว่าตัว triple bullish แล้วก็ triple bearish นั่นเองนะ ถ้ากรณีขาขึ้นนะครับ จะเรียกว่าตัว triple bullish pattern นี้คืออะไรนะครับ ง่ายสุดๆ ง่ายมากๆนะครับ ในกรณีที่เราจะมีการทำกำไรในช่วงขาขึ้นหรือว่าเปิด buy นะครับ ผมสังเกตว่ากราฟนะครับ แท่งเทียนเนี่ย ถ้าเกิดว่ามีการเบรกติดต่อกันเนี่ยทั้งหมดนะครับ 3 แท่งนะครับ อันนี้สมมติเป็นแท่งที่1นะฮะ แท่งที่2นะครับ ก็ยังเป็นสีเขียว และถ้าแท่งที่3นะครับ เป็นสีเขียวอีกแบบนี้นะครับ เป็นลักษณะของ triple bullish แบบนี้นะ ผมวิเคราะห์นะครับ แล้วก็ทำการทดสอบแล้วเนี่ย พบว่าถ้ามีการเบรก 3 แท่งนะครับ ติดกันแบบนี้แล้วนะครับ ถัดไปนะครับ ภาพคือโอกาสที่กราฟจะขึ้นนั้นมีสูงมากๆ pattern ตรงนี้นะครับ ดูแค่เบรก 3 แท่งติดต่อกันนะครับ ต้องเป็นสีเดียวกัน แต่ว่าช้าก่อนนะครับ อย่าเพิ่งปิดวิดีโอคลิปตอนนี้นะฮะ ไม่ใช่ว่าดูแค่นี้แล้วเอาไปเทรดเลยไม่ได้นะครับ เดี๋ยวมันจะต้องมีตัวกรองช่วยด้วยนะครับ จะต้องมี setup การเทรดทั้งหมด 3 step เองนะจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวลองติดตามชมต่อเลยนะครับ มาดูในเรื่อง template ของเราก่อนนะครับ อย่างแรกนะ สินค้าที่เราใช้ในวันนี้คือคู่เงิน AU นะครับ AUD USD นะครับ เพื่อสามารถที่จะ search หาตรงนี้ได้เลยนะ Time frame ที่ผมทำการทดสอบนะครับ คือ time frame 4 ชั่วโมงนะ ตามนี้เลย หลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆ set indicator ขึ้นมานะครับ จะใช้ indicator เป็น ema 2 เส้นนะครับ moving average นะครับ exponential นะ ทั้งหมด 2 เส้นเลือกขึ้นมาเลยนะครับ หลังจากนั้นปรับค่า period ของทั้ง 2 เส้นนะ เป็นตามนี้เลยนะครับ เส้นแรกเนี่ยผมจะใช้ค่า 20 นะครับ ส่วนในเส้นที่ 2 นะครับ ผมจะใช้ ema period คือ เท่านี้เองนะครับในเรื่องของ setup template ของเรานะเดี๋ยวถัดไปเป็นเรื่องของ step ในการเทรดแล้วครับ มาถึง step ในการเทรดนะครับ step ที่1นะครับจะต้องรู้ในเรื่องของเทรนก่อนนะครับว่าเทรนหน้าไหนได้เปรียบนะผมจะทำตัวอย่างให้ดูในกรณีขาลงก่อนนะครับดังนั้น EMA crossover จะต้องมีการ cross แบบขาลงนั่นเองนะครับนั่นก็คือเส้นสีขาวจะต้อง cross ขึ้นแล้วตัดลงแบบนี้นะคะ บริเวณนี้นะครับมีการ crossover ลงเรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้น step ที่ 1 ได้เกิดขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้เราก็รู้แล้วว่าเล่นอะไรครับขา sell นะครับได้เปรียบนั่นเองนะครับตรงบริเวณนี้หลังจากนั้นนะครับเราก็จะมองหา pattern นี่สำคัญแล้วนะครับใน step ที่2 pattern ที่ว่านั่นคือตัว triple bearish triple bearish คืออะไรนะครับคือการที่มีแท่งเทียนสีแดง 3 แท่งเกิดติดต่อกันต่อเนื่องนะอย่างเช่นบริเวณนี้ 1 2 และ 3 ถ้าเกิดเพื่อนๆมองสีออกเห็นไหมอย่างที่ผมบอกตอนต้นนะแค่เรามองสีออกเนี่ยเราก็จะสามารถเทรดระบบนี้ได้แล้วนะครับพอมี pattern triple bearish นะตรงบริเวณนี้เรียบร้อยแล้วการสังเกตของผมนะครับโอกาส win rate เดี๋ยวลองดูกันนะมีการ back test ให้ดูนะครับมีโอกาสที่จะลงแล้วกันเกิน 50% อ่ะเดี๋ยวผมจะมาเฉลยที่หลังนะครับว่า 50 เท่าไหร่เปอร์เซ็นต์นะฮะ แต่แน่นอนพอเจอ triple bearish ใน step ที่ 2 เรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้นะ1 2 3 เราสามารถที่จะเปิด sell ได้เลยนะครับที่ราคาปิดฟังดีนะครับของแท่งที่ 3 stop loss นะครับให้วางไว้ที่ high ของแท่งที่ 2 1 2 และ 3 เข้าที่แท่งที่ 3 stop loss วางไว้ที่ high ของแท่งที่ 2 และ take profit target คือ 1 ต่อ 1.5 เท่า นี่คือ trade setup ของเรานะครับ เห็นไหมฮะ แล้วราคาก็วิ่งลงไปนะครับ TP สำเร็จ หลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะ re-entry ได้นะครับด้วยการมองหา pattern แบบ triple bearish แบบนี้อีกครั้งหนึ่งนะฮะ1 2 และ 3 พอเจอ 1 2 3ปุ๊บนะครับเหมือนเดิมเข้าแท่งที่ 3 และ stop loss ไว้ที่ high ของแท่งที่ 2 ครับ และระยะ TP นะครับก็คือ 1 ต่อ 1.5 เท่า หลังจากนั้นก็ปล่อย order play ครับ เรียบร้อยอีกครั้งหนึ่งเห็นไหมฮะ ราคาก็จะไปโดน TP อีกครั้งหนึ่งนี่คือการเทรดนะครับในตัวอย่าง setup ในการเทรดขาลงแบบง่ายๆเห็นไหมครับ pattern 1 2 3 นะดูใหม่นะครับ 1 2 และ 3 เข้าเลยครับ sell ที่บริเวณนี้เลย stop loss ไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็ตั้ง RR TP นะครับ1ต่อ 1.5 เท่า แบบนี้เองนะครับไม่ยากเลยปล่อยต่อนะครับถ้าเกิดว่ามีเทรนยังเป็นขาลงนะครับแล้วมี pattern ของตัว triple bearish ก็เข้าได้อีกนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่เจอนะฮะยังไม่เจอนะ เราก็ดูดีๆตัว EMA นะครับได้มีการ crossover แล้วนะครับแต่เป็น crossover ในกรณีอะไรครับขาขึ้นนะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับหน้า buy ได้เปรียบนะครับเราก็ต้องมองหาตัวอะไรครับ pattern ของตัว triple bullish นะครับ bullish ก็คืออะไรครับมีแท่งเขียว 3 แท่งต่อกัน 1 2 และ 3 พอดีเป๊ะเลยนะฮะพอเจอ pattern แบบนี้แล้วครับ 3 แท่งเห็นไหมเขียวติดต่อกันไม่มีแดงคั่นนะครับเราก็สามารถที่จะเปิดออเดอร์เลยครับเปิด buy ได้เลย ง่ายสุดๆ เห็นไหมผมบอกแล้ว EP เนี้ย สามารถเพื่อนสามารถเอาไปเล่นทำกำไรได้นะครับ TP คือ 1 ต่อ 1.5 เท่านะครับ ตั้งไว้แบบนี้เลย หลังจากนั้นก็ปล่อย order play ครับ ตรงนี้จะสังเกตว่าโดน TP ไปก่อนนะฮะ ตรงนี้คือโดน TP ไปก่อนนะครับ อันนี้คือตัวอย่างนะครับ ในกรณีขาขึ้นและขาลงเห็นไหมครับ เพื่อนๆ สรุปง่ายๆนะครับ เพื่อนๆ 1 ต้องดูในเรื่องของเทรนก่อนนะครับ กรองเทรนโดยใช้ EMA crossover และอันดับที่2นะครับ เพื่อนๆมองหาแท่งเทียนนะครับ ถ้าขาลงก็คือมีแท่งสีแดงติดต่อกัน 1 2 และ 3 แท่งนะครับ เพื่อนๆสามารถปล่อย sell ได้ 1 2 และ 3 แท่งนะฮะ เพื่อนๆสามารถที่จะปล่อย sell ลงมาได้ sell ลงมาแบบนี้นะฮะ และตรงกันข้ามนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นกรณีขาขึ้นนะครับ EMA cross ไปแล้วก็มองหา pattern triple bullish มองหาเลยฮะ แท่งเทียนที่มันมีแรงซื้อนะครับ ติดต่อกัน 3 แท่งครับ 1 2 และ 3 1 2 3ปุ๊บนะครับ เปิด buy ซื้อได้เลยนะครับ แล้วเพื่อนๆก็จะเจอ TP นั่นเองนะ โอเค เดี๋ยวลองไปดู back test ในตลาดจริงนะครับ ว่า performance ของระบบนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับ เพื่อนๆเป็นคนตัดสินใจนะครับว่าจะใช้ระบบนี้หรือไม่ หากคุณมีคำถามคาใจในการเทรด forex ว่าจะต้องใช้ระบบแบบไหน indicator ตัวใด และเทรดบน time frame เท่าไหร่ ถึงจะสามารถทำกำไรได้ดีที่สุด คำตอบทั้งหมดอยู่ในคอร์ส Day Trade 102 แล้วครับ คอร์สเรียนที่ใช้เวลาในการวิจัยระบบนานที่สุด เพื่อให้ได้ระบบที่มีความเสถียรในการทำกำไรระยะยาว โดยคำนึงถึงความเสี่ยงที่ต่ำที่สุด โดยทุกระบบต้องมีสถิติรองรับ พร้อมรายงาน report ของแต่ละระบบที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ 5 จุดเด่นสำหรับคอร์สนี้คือ 1. คอร์สเรียนสอนจุดเข้าออกที่ตรงกับพฤติกรรมของแต่ละคู่เงิน พร้อมการคำนวณความเสี่ยงที่มีประสิทธิภาพสูงสุด 2. แจ้ง time frame ที่ดีที่สุด ให้คุณใช้ในแต่ละคู่เงิน 3. ทุกระบบที่สอนจะใช้ indicator น้อยตัว เน้นความเรียบง่าย Simple Trade มากที่สุด 4. มีการอัปเดตระบบ หรือ Optimize ค่าพารามิเตอร์ เพิ่มเติมให้ฟรีตลอดไม่มีค่าใช้จ่าย และ 5 พิเศษ คือมีห้อง Line Signal คอยแจ้งเตือนระบบสัญญาณทำให้คุณไม่พลาดทุกการเทรดครับ หลังเรียนจบจะมีผมเป็นที่ปรึกษาคอยตอบคำถาม 1 ต่อ 1 ทาง Line Official ทุกวันครับ เพื่อให้มั่นใจว่านักเรียนทุกคนได้เข้าใจในสิ่งที่ผมสอนมากที่สุดคำว่าไม่ล้างพอร์ตยังน้อยเกินไป แต่คุณต้องมีกำไรด้วย พบกันในคอร์ส Day Trade 102 ครับ มาถึง part สุดท้ายนะครับ เป็น part ที่มีความสำคัญไม่แพ้กับ part แรกนะครับ นั่นก็คือการทดสอบระบบนี้ในตลาดจริงนะครับ ผมทดสอบระบบนี้นะครับบนกราฟของ Tickmill Broker นะครับ Broker สัญชาติ UK นะครับที่มีใบอนุญาต FCA License นะครับ ดังนั้นความปลอดภัยนั้นระดับโลกอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือค่า spread บวก commission ต่ำมากๆนะครับ พอร์ตหลักของผมก็ใช้อยู่ที่ Tickmill Broker นี่แหละครับ โอเคนะครับ นี่คือผลที่เพื่อนๆมองเห็นนะฮะ ผมทำการทดสอบเนี่ย1ปีย้อนหลังนะครับ ตั้งแต่ปี 2022 จนถึงปัจจุบันนะฮะ ก็คือช่วงเดือนเมษายนปี 2023 win rate นะครับ น่าสนใจนะ อยู่ที่ 53%นะครับ ทั้งที่ RR อยู่ที่ 1 ต่อ 1.5 เท่า นั่นก็แปลว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆลงทุนด้วยระบบนี้นะครับ เงินเริ่มต้น 10,000 เหรียญนะครับ เพื่อนๆจะมีกำไรทั้งหมด 9,250 เหรียญ คิดเป็น 92.5%นะครับ มีความน่าสนใจนะ 92.5%นะครับ โดยที่ maximum drawdown นั้นอยู่เพียงแค่ 15%เท่านั้นเองนะครับ ต่ำมากๆนะ เพื่อนๆสามารถนำระบบนี้ไปต่อยอดเทรดมือนะครับ ไปสอบกองทุนเองก็สามารถที่จะทำได้นะฮะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นไอเดียดีๆนะครับ ให้กับเพื่อนๆนะในการมองหาตัว pattern ง่ายๆนะครับ ดูเพียงแค่ 3 แท่งนะครับ สีเหมือนกันนะฮะ แดงแดงๆก็ขายนะครับ <laughs> ง่ายมากๆนะครับ แล้วก็ถ้าเขียวติดกัน 3 แท่งนะครับ เขียวเขียวเขียวนะครับ ติดกันก็ซื้อ ก็ลองทำการทดสอบดูนะครับ ถ้าชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันใต้ล่างนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆใน EP ถัดไป หรือว่าจะแอดไลน์ Sharingtrade School เข้ามาก็ได้นะครับ จะได้รับคลิปวิดีโอดีๆฟรีนะครับ กลยุทธ์เทคนิค EA หรือในอนาคตจะมีในเรื่องของ AI เข้ามาช่วยด้วยนะฮะ น่าติดตามชมไม่น้อยเลยนะครับ โอเค คลิปวิดีโอวันนี้นะครับ ขอบคุณมากสำหรับการติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ล่างกันมานะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ